ประวัติกีฬาบาสเกตบอล การถือกำเนิดขึ้นของกีฬาบาสเกตบอลเกิดขึ้นที่เมืองสปริงฟิลด์ รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อ ค.ศ. 1891 โดย ดร.เจมส์ ไนสมิธ อาจารย์พลศึกษาของโรงเรียนคนงานคริสเตียน ปัจจุบันเป็นวิทยาลัยสปริงฟิลด์ ต้องการให้มีการแข่งขันกีฬาในร่มช่วงฤดูหนาว พร้อมกับกำหนดกติกา 5 ข้อสำหรับการเล่น กติกาบาสเกตบอล 1. ต้องใช้มือเล่นลูกบอล 2. ห้ามถือบอลวิ่ง 3. ผู้เล่นสามารถยืนได้ทุกพื้นที่ของสนาม 4. ผู้เล่นห้ามปะทะหรือถูกตัวกัน 5. จะมีห่วงติดตั้งไว้เหนือพื้นสนามกับเส้นเขตสนาม สูงจากพื้นประมาณ 10 ฟุต ต่อมา ดร.ไนสมิธ ได้กำหนดหลักการเล่นเพิ่มเติมจำนวน 13 ข้อ ซึ่งกลายเป็นกติกาพื้นฐานของบาสเกตบอลในปัจจุบัน ได้แก่ 1. สามารถโยนลูกบอลไปที่อื่นด้วยมือทั้งสองข้างหรือมือเดียว 2. สามารถตีลูกบอลได้ทั้งมือเดียวหรือสองมือ แต่ห้ามใช้กำปั้นทุบบอล 3. ห้ามถือลูกบอลวิ่ง 4. ต้องถือลูกบอลด้วยมือ แขน หรือลำตัว แต่ห้ามดึงลูกบอล 5. ห้ามดัน ผลักฝ่ายตรงข้าม 6. การกระทำตามข้อ 3-5 ถือว่าเป็นการฟาวล์ 7. หากผู้เล่นทีมเดียวฟาวล์ติดต่อกัน 3 ครั้ง ให้นับคะแนนแก่ฝ่ายตรงข้าม 8. นับคะแนนเมื่อลูกบอลเข้าห่วงไปแล้ว หรือยังค้างที่ก้านห่วง แต่ถ้าผู้เล่นฝ่ายปกป้องไปสัมผัสหรือกระทบประตู ก็นับคะแนนให้เช่นกัน 9. หากผู้เล่นออกนอกสนามให้ส่งบอลเข้าเล่นในจุดที่บอลออก 10. กรรมการผู้ร่วมตัดสินมีหน้าที่คอยจดบันทึกการฟาวล์ และคอยช่วยผู้ตัดสินในด้านสถิติต่างๆ ทำให้ตัดสินได้ถูกต้องมากขึ้น 11. ผู้ตัดสินมีหน้าที่ตัดสินในสนามในจังหวะต่างๆ เช่น จับเวลาให้คะแนนเมื่อเกิดการทำแต้ม บันทึกคะแนน เป็นต้น 12. การแข่งขันแบ่งเป็นสองครึ่ง ครึ่งละ 5 คะแนน โดยมีการพักครึ่ง 5 นาที 13. เมื่อจบการแข่งขันฝ่ายใดทำแต้มได้มากกว่าเป็นฝ่ายชนะ แต่ถ้าเสมอกันก็ต้องเล่นจนกว่าจะมีฝ่ายใดทำแต้มได้